ถ้าคืนหนึ่ง ทั้งหมู่บ้านมองคุณด้วยสายตาหวาดกลัว ถ้าเสียงระฆังดังขึ้น ไม่ใช่เพื่อสวดมนต์ แต่เพื่อเตือนถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ถ้าชายคริสเตียนธรรมดาคนหนึ่ง ต้องอุ้มเด็กปริศนา ท่ามกลางหมอกหนา และเงาดำที่ค่อยๆล้อมเข้ามา คุณจะกล้าก้าวต่อไปหรือไม่ เมื่อทุกสายตาตัดสินคุณไปแล้ว เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่คือการตัดสินใจเพียงหนึ่งครั้ง ที่เปลี่ยนหัวใจของทั้งหมู่บ้าน ดูให้จบ เพราะวินาทีสุดท้าย คือวินาทีที่ไม่มีใครคาดถึงคืนหนึ่งในหมู่บ้านเงียบสงบทางภาคเหนือของประเทศไทย เสียงระฆังโบสถ์เล็กดังแผ่วท่ามกลางหมอกหนา อากาศเย็นจัดจนผิวหนังรู้สึกชา กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาปะทะจมูกอย่างชัดเจน โยเซฟชายคริสเตียนผู้เรียบง่ายเดินช้าๆไปตามทางดิน รองเท้าเก่าของเขาเหยียบลงบนโคลนที่เย็นและลื่น ไฟจากบ้านชาวบ้านดับไปทีละหลัง ความมืดค่อยๆกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ลมหนาวพัดผ่านหลังคาสังกะสี เกิดเสียงครางยาวเหมือนใครบางคนกระซิบ โยเซฟหยุดเดิน มือของเขากำไม้กางเขนที่ห้อยอยู่บอนอกแน่น เสียงร้องไห้แผ่วเบาลอยมาจากหลังโบสถ์ เสียงนั้นสั่นและขาดห้วง เขาหันไปมอง เงาดำเคลื่อนไหวใกล้ต้นไม้ใหญ่ พื้นดินเย็นจัดจนรู้สึกทะลุฝ่าเท้า ลมหายใจของเขาเกิดเป็นไอขาว ทุกก้าวที่เดินเข้าไปใกล้ เสียงร้องนั้นยิ่งชัดขึ้น ดวงตาของเขาเริ่มปรับกับความมืด ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจสะดุด เด็กคนหนึ่งนั่งกอดเข่าบนพื้นดินเปียก เสื้อผ้าขาดและเปื้อนโคลน ดวงตาเด็กคนนั้นมองขึ้นมา สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดหวั่น โยเซฟคุกเข่าลง มือของเขาสั่นเมื่อยื่นออกไป ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านหลัง พื้นดินสั่นเล็กน้อย ความเงียบรอบตัวแตกกระจาย ลมหายใจของโยเซฟขาดเป็นช่วงๆ ความเย็นแทรกซึมถึงกระดูก เงาหลายเงาปรากฏในความมืด ดวงตาบางคู่สะท้อนแสงจางๆ เด็กคนนั้นกำเสื้อของโยเซฟแน่น เล็บจิกลงบนผิวจนรู้สึกเจ็บ เสียงกระซิบต่ำดังขึ้นใกล้หู ถ้อยคำที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ โยเซฟหลับตา หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก มือของเขายังกำไม้กางเขน ขณะที่เงาดำค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เหมือนคืนทั้งคืนกำลังกดทับลงมา และในวินาทีนั้น เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นอีกครั้ง ดังและใกล้ ใกล้จนเหมือนดังอยู่ข้างหูเสียงระฆังนั้นสั่นสะเทือนไปทั่วอากาศ แรงสั่นสะเทือนเหมือนแทรกเข้ามาในอกของโยเซฟ เงาดำหยุดชะงัก ลมหายใจรอบตัวหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกตรึง หมอกหนาเริ่มหายลวนต่ำลง ปกคลุมพื้นดินเหมือนผ้าขาวที่ไร้ชีวิต เด็กคนนั้นตัวสั่น อ้อมแขนเล็กกอดรัดเอวของโยเซฟแน่นขึ้น โยเซฟลืมตา สายตาของเขามองเห็นชัดขึ้นท่ามกลางความมืด เงาที่เคยพร่าเริ่มเผยรูปร่าง เป็นชาวบ้านหลายคนที่ยืนล้อมอยู่ ใบหน้าของพวกเขาแข็งกระด้าง ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ มือบางคนกำไม้ มือบางคนถือคบไฟที่ลุกไหม้สั่นไหว กลิ่นควันผสมกับกลิ่นดินชื้น ทำให้ลมหายใจติดขัด โยเซฟรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่หลัง ทั้งที่อากาศหนาวจัด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ถ้อยคำสั้นและหนัก เป็นชื่อของเขา ถูกเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลเป็นทางบนแก้มที่สกปรก โยเซฟยกมือขึ้นช้าๆ ฝ่ามือเปิดออกอย่างว่างเปล่า เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว พื้นดินส่งเสียงดังเบาๆใต้เท้า ชาวบ้านบางคนถอยหลัง บางคนกำอาวุธแน่นขึ้น คบไฟส่องแสงกระทบไม้กางเขนบอนอกของเขา เงาของมันทอดยาวบนพื้น ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักหน่วงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง โยเซฟคุกเข่าลง ระดับสายตาของเขาอยู่ต่ำกว่าทุกคน มือของเขาวางบนพื้นดินเย็น ความเย็นซึมผ่านผิวหนังอย่างชัดเจน เขาหลับตา ริมฝีปากขยับเบาๆ โดยไม่มีเสียง เด็กคนนั้นซบหน้าเข้ากับไหล่ของเขา เสียงสะอื้นสั่นไหว ลมแรงพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ใบไม้เสียดสีกันเกิดเสียงครางยาว คบไฟบางอันสั่น เปลวไฟเอ็นเอียงราวกับลังเล ชาวบ้านคนหนึ่งก้าวออกมา รองเท้าของเขาเปื้อนโคลนจนมองเห็นชัด ดวงตาคนนั้นจับจ้องโยเซฟ สายตาเต็มไปด้วยคำถาม โยเซฟเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาของเขาสงบแต่หนักแน่น เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยาวและชัดกว่าเดิม ความรู้สึกกดดันในอากาศเพิ่มขึ้น เหมือนบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น หมอกเริ่มแยกตัว เผยให้เห็นพื้นที่หลังโบสถ์มากขึ้น รอยเท้าหลายรอยบนดินเปียกปรากฏชัด รอยเหล่านั้นมุ่งตรงมาที่จุดเดียวกัน เด็กคนนั้นสั่นแรงกว่าเดิม มือเล็กกำเสื้อโยเซฟแน่นจนผ้ายับ โยเซฟสูดลมหายใจลึก อกขยายเต็มที่ เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ การเคลื่อนไหวของเขาทำให้หลายคนสะดุ้ง เงาดำบางเงาขยับเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักขึ้น คบไฟส่องให้เห็นหยาดน้ำบนใบหน้า ไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือหยดฝน ท้องฟ้าเหนือศีรษะมืดสนิท ไม่มีดวงดาวแม้แต่ดวงเดียว ลมหนาวพัดแรง ผ้าเสื้อของโยเซฟปลิวไหว เสียงระฆังหยุดลงกระทันหัน ความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง ในความเงียบนั้น เสียงหายใจของทุกคนดังชัด เด็กคนนั้นขยับตัว ร่างเล็กเริ่มอ่อนแรง โยเซฟอุ้มเด็กขึ้นมา น้ำหนักเบาจนทำให้ใจหาย ชาวบ้านหลายคนมองหน้ากัน สายตาเริ่มสั่นคลอน กลิ่นควันจากคบไฟแรงขึ้น ลอยยวนรอบตัว เสียงไม้แตกดังจากที่ไกล เหมือนกิ่งไม้ถูกเหยียบ ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นทันที จากเงามืดหลังต้นไม้ ร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏ การเคลื่อนไหวช้าและหนัก เหมือนแบกบางสิ่งที่มองไม่เห็น เด็กในอ้อมแขนของโยเซฟสะดุ้ง ลมหายใจขาดห้วง โยเซฟกอดเด็กแน่นขึ้น สายตาไม่ละจากเงานั้น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา จังหวะสม่ำเสมอและน่ากดดัน หมอกแยกออกอีกครั้ง เผยให้เห็นรูปร่างที่ชัดขึ้น ใบหน้าซีดขาว ดวงตาลึกโหลและไร้แวว เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้นในกลุ่มชาวบ้าน ความกลัวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โยเซฟรู้สึกถึงแรงสั่นในอก หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เด็กคนนั้นหลับตาแน่น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด เงานั้นหยุดอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว อากาศรอบตัวเย็นลงทันที คบไฟหลายอันริบหรี่ แสงเริ่มไม่มั่นคง โยเซฟก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง พื้นดินส่งเสียงครางเบาๆ ทุกสายตาจับจ้องเขา ไม่มีใครขยับ ความเงียบยาวนาน หนักอึ้งจนเหมือนกดทับลมหายใจ และในความเงียบนั้น เงาร่างตรงหน้าค่อยๆยกมือขึ้นเงาร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆ มือที่สั่นและเต็มไปด้วยรอยแผล แสงจากคบไฟส่องให้เห็นชัด เป็นชายชราที่ใบหน้าอ่อนล้า ดวงตาของเขาแดงช้ำ เต็มไปด้วยความเสียใจที่กดทับมานาน ชาวบ้านหลายคนเบิกตากว้าง บางคนลดไม้ในมือลง ชายชราทรุดตัวลงบนพื้นดินเปียก เสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างไม่อาจกลั้น เขามองไปที่เด็กในอ้อมแขนของโยเซฟ แววตาแตกสลาย เด็กคนนั้นค่อยๆลืมตา สายตาสบกับชายชราอย่างลังเล ลมหนาวพัดผ่านอีกครั้ง แต่ความเย็นเริ่มจางลง โยเซฟก้าวเข้าไปใกล้ชายชรา การเคลื่อนไหวของเขานุ่มนวลและมั่นคง เขาคุกเข่าลง ระดับสายตาเท่ากัน มือของโยเซฟวางลงบนไหล่ชายชรา สัมผัสอุ่นท่ามกลางความหนาว เสียงสะอื้นค่อยๆเบาลง ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ ชาวบ้านรอบข้างนิ่งเงียบ ความตึงเครียดค่อยๆคลายตัว หมอกบางลง แสงจันทร์เริ่มลอดผ่านเมฆ เด็กคนนั้นขยับตัว ร่างเล็กซบเข้ากับอกโยเซฟ โยเซฟยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตา ชายชรายกมือขึ้นปิดหน้า น้ำตาหยดลงบนดินชื้น เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้นุ่มและช้า เสียงนั้นแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน เหมือนคำปลอบโยนในยามค่ำคืน ชาวบ้านบางคนคุกเข่าลง บางคนก้มศีรษะอย่างเงียบงัน ไฟจากคบไฟสว่างขึ้นอีกครั้ง แสงอบอุ่นแทนที่ความมืด อากาศรอบตัวเบาลง เหมือนภาระหนักถูกยกออกไป โยเซฟอุ้มเด็กแน่นขึ้น ก้าวเดินกลับไปทางโบสถ์ ชาวบ้านค่อยๆเปิดทาง สายตาเปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นความเคารพ เสียงฝีเท้าบนดินชื้นดังสม่ำเสมอ ไม่มีใครพูดแม้แต่คำเดียว ประตูโบสถ์เปิดออก แสงไฟอ่อนๆส่องออกมา โยเซฟก้าวเข้าไปข้างใน ความอบอุ่นโอบล้อมทันที เด็กคนนั้นหลับตาลงอย่างสงบ ลมหายใจสม่ำเสมอ เสียงระฆังหยุดลง ความเงียบที่เหลืออยู่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป คืนนั้นผ่านไปอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของความเมตตา และในเช้าวันใหม่ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว